กินจกแม่
กินเชียมจก มาลูก
จก
ว้ายมันก็ซับปากแล้วนี่
บ่แม่นเชียงจก
นี่ค่ะ
จกกินเถอะลูก
จกกิน
บ่ กินไปที่ไปโรงเรียนกับบ่กินข้าวแซ่บเด้
แซ่บนะ
แซ่บบ่ ใช้เชือกผูกคอน่ะ
เพิ่นอยากกินยาก็เพิ่นทีนั่นน่ะเฮาอยากกินยาเด้
ขอไข่ด้วย
กินข้าวติ
โอ้ขอไข่ทั้งตัวใหญ่เฮ้นี่ตัวเท่ายักษ์นี่
พ่อมันเดี๋ยวนี้ พ่อมันเดี๋ยว
บ่ ใช้กีบงามไปใช้เบิดกีบนะ ไปพิงอันน้องพิงก็เจ็บตาว่าขี้หูขี้ตาเต็ดตาวานเกือบไปบ่ได้ว่ะ
ได้กิน กินนมเลย
ขี้มูกกับพ่อขี้มูก
ตาก็เจ็บตาปากก็เจ็บ
แล้วมือตาบ่ได้เลยได้บิวเช้าวานนี่ ป้าพิงเอาน้ำห้อนมาช่วยหน้าให้ แล้วมือตาบ่ได้ ไปเมืองเลยบิวเดี๋ยวเบิ่งนะฮะแม่เปิดกิน
นี่แหละที่บอก
โอ้
บอก
ตัดคอมันโดดเด้อ
หาเดียวมาอีกเดียวหาเอ้า
ตัดคอมันโดด
อืม
มาใกล้
นี่เคยตาตีคือแบบนี้น้องเบิ่งในตัวนะ
มักอันนี้เลย หมดมันมักอันนี้เลย
ใช้กิบจะว่านนี่บิวจะแก่ว่านนี่
ตัวนึงอยู่ท้องเสือกกว่า
บ่เกี่ยวกับวิ
คือนี่คือแก่เพื่อนภาษา
อาจู
โอ้ยใช่
ติดกิบไว้ข้างหน้ามันจังบ่พึ่งหน้าเอ้ยชายไปเลยบิวพูไปแล้วเรา
ลูกหลานมันเย็นนะไว้ไว้
สบายดีนะแม่ลืมแล้วบ่นี่สบายดีแล้วปลาลูกอ้าบิวมาครบบูบูตัวจะอันน่ะอันน่ะคืออันกระเป๋าบูบูตัวแท้นะ
กับกับกับ
บิว กระเป๋าบูบูตัวมันเชื่อนะ
นี่คือเย็น
กันกระเป๋าแดงมีเงินแน่
สบายพุทธ
คือแท้บิว นั่นเนาะมันกุ้งบ่
คือหย่ำกินจ้ะคือตัดคิวแท้อันนั้นอ่ะ
อันนี้นั่นหมา
กบเลย
ฮะ
กบ
กบ
มันตายเลยตัวนึง
มันเอามาใช่หรอก
ทุจ้าก็เนอะ
มันตายแล้วตัวนึง
มันเห็นจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
มันตายแล้วตัวนึง
เออมันตายกันแล้วมันตายเนาะมันเด็ดสบายดี
ไม่ให้เรามัน
แม่ที่นี่สบายดีก็ได้นี่
กับ
มินมือบ่
นี่สบายดีก็ได้นี่
ไปสบายดียามเช้าดูวันนี้วันหยังก็ วันหยัง
วันอาทิตย์
อาทิตย์ดิเด้ย
อาคาร
เออชื่อนึกว่าแม่บอกนะ
แม่บอกให้ลูก
วันนี้วันหยัง
วันอาคาร
วันนี้วันหยัง
วันจันทร์
วันจันทร์
มื้ออื่นเด้
วัน
วันคาร
อ้าว
วันพุธวันพุธ
วันพุธ
มื้ออื่นมือ
วันพฤหัส
เออ
ตึ้ง
วันศุกร์
วันศุกร์
มาต่อ
วันเสาร์
วันเสาร์
มาดืนไปเลยวันนี้
เย้
ไปเฮียนจังมือนะจืออยู่บ่ ไปเฮียนจังมือลูก
ไปโรงเรียนเออ
หยุดเด้ โอเครู้เรื่อง วันนี้ผ่อนในวานนี่นะ เพิ่งตังวายคือเก่าบ่ อยู่ข้างหน้าหมู่เลยเพิ่นเลยจะแจ็คอยู่
อ๋อเปิดหาเปิดอายุตั้งนาน
หัวหน้าวะ
แม่กินจุกกันอยู่บ่เนี่ย
เออก็ว่าแต่
หัวหน้าวะ
มันเก่งอ่ะสบายดีปะลุงนะแม่ลูก
นางบิวออกมายืนตั้งหน้านะ
สบายดีอยู่ลูก
สบายดีนักเรียนโอ้ยนักเรียนลืมมืออยู่โรงเรียนมาจากนี่ เอาเจนี่เนาะ
สบายดี
เอาเพตาไปทางไหนเอาไหมเห็นดู หนึ่งสองสามเลย
สบายดี
มือคือหาย
ย่อขึ้น ย่อขึ้นสูงเลยลูก
อ่านดูกอไก่กอไข่นะ
เนี่ยพอเห็น ติดใช่ป่ะ ติดใช่ป่ะเตียน
เพิ่นได้ติดเลย วิวจับไม้ใช้กระดานด้วยว่าว่านี่นะ
มาเต้
แม่เขียนเก่ง
วิว
มีไผมีคนผู้เดียวได้เห็น
ได้เนี่ย ก็เขียนกอไก่เก่งได้
เอากระดาษไหม เอากระดาษไหม
เจนี่บ่ไปเฮ็ดดอกเจนี่
อีหลาไม่จี้ให้กระดานกอไก่ชิบ่อายอายหมู่ว่าว่าในเขตปากบิดปากเบี้ยวแท้ จับไม้จี้ให้กอไก่บ่
อายนะเขาสิอายว่านักเรียน
ลูก
เบ้าดังๆ
กอไก่ขอ
คันบ่เปลี่ยนก็ถาม
เลิกเด้อ
ไข่
ครูเลยเขาสิอาย
คอควายงองัวนะบอก
ตัวนี้ตัวยังครูใช่ได้ขันบ่จักก็ขันจักอ่านไปเลย
บอกในครูเด้อบัดนี้เขียนกอใช้กระดานเลยเขาสิอ่านสิดอก เด้อ เด้อ
แม่นบ่วิว
เขียนกอใช้กระดานเลยเขาสิอ่านสิดอก
เบ้าดังๆแจ้งๆเด้อบ่ว่าถ่องเด้อ เบ้าดู เอาหลังจากบ่เอาหลังเฮ้เชื่อ
แม่
เออกอไก่มานี่
กอไก่ ขอไข่
ท่องไป
จีกมั้ง
กึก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 
มีอ้วนสิไปน้ำบ่บิวนี่ฮะ
จัก
ไปเพิ่นว่าหักช่วยฮะยัง
เราไปพันสายดอกเดี๋ยวนี้
7 โมงไป
ชอเสือ
7:13
ชอ
กึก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 7:30ไปนั่น
อี
เขียนเลยเขียนเลยลูกหละ
เกี่ยวมึงด้วยฮะ
น้องยังเล่นอยู่เนี่ยน้องยังกำลังอยากเล่นอยู่แงะแงะอยู่นี่
นี่น้องเบิ่งตัวนะวิว
น้าโชว์ตัวนั้น
ตาปักตาสั้นใช่เจนี่เอ้ย
เออได้ตัวไหน
เจนี่
อันนี้ครับบักอันนี้
กินข้าวเอ้ยวิวจ้ะนี่กินชิมาเขียนจกเอ้ยวิวจ้ะ เร็ว
ฉันอุ้มแบบนี้หึงแน่
เออแบกใช่บ้านนะเฮ้ย
ถ้าอุ้มแบบนี้นี่ไม่ได้หึงแน่เลย
สักแป๊บสักแป๊บได้ไปใช่ไหม
เอาลูกเอาข้างนี้
เบิ้ง
คนตัวน้อยๆก็อยากเฮ็ดคือหมู่
เบิ้ง เบิ้ง
อันวิววิวนี่วิววิวนี่วิว
จักกำ จักกำ จักกำ
เอารอยแล้วมันหาจะปืด
แม่เขียนเลขนี่ได้แหละ
เฮ้ย
หาจะพูดอยู่สักร้อยสิหาใจสบาย
เฮ้ย อยากนั่งเบิ่งหมู่นี่แล้ว
หาบ่มักสิ
ใช่ดู โอ้เลขสาม
เขียนเลขสามเป็นได้ 12 13
เลขสองดู
แม่แม่น่ะ
มาเลขมาเฮียนกับประตูอีกเด้อ
หั่นน่ะแม่น่ะ
บ่แม่นเลขสองมันสินั่นสิเป็นเลขสาม
ก็
เห็นประตูยังเห็นเลขสองยังบ่งามเตี้ยเออเคยไปบิว
ไปจีดจูเลย
คอยหักมาทางนี้ลูก
บ่
เกี่ยวหัวมาเกี่ยวหัวมาพี่
เออ
เกี่ยวหัวมา โค้งไก่โพด
ไปเห็ดโจเลย
เอาเขียนชุดเจ้าได้ไหม
กันก็เมื่อยคือกัน
เขียนเนี่ยวิว
เอาแต่ใจโตเลยเนาะ
โอ้ 13 นะ
จนเบิดได้
โอ้เก่งเท่
อ่ะอ๋อนั่นแหละ เป็นลุกได้
เด็ก3นี่ลูกได้แล้ว
งามได้เลขสามเพิ่น
เด็ก13อันนี้สิเป็น ABC เลย
เพิ่นเห็นนั่นแม่เขียนใช้น้ำตาลมื้อนั้นเด้เขียนน้ำไปตู้น่ะ อะไรธงเพิ่นได้ป้ายเพิ่นเขียนน่ะ
บ่แม่นแหละบ่แม่นแหละ
แล้วเขียนได้นี่ได้เลยคือเกิดนั่นแหละ
เออได้เราค่อยเขียนไป
เด็กหยัง
เขียนไปแล้ว
ได้มันเลย
มันผู้ว่าตัวห้อง
กี่ได้ได้เงินได้เลย
มันยัง มันยังบาทเนี่ย
ก็แกล้งดู
มันยังบาทเนี่ย
ก็ แม่พ่อ
เขียนนั่นแหละ
พ่อพ่อเขาเขียนตัวไก่
เออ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 
นี่นะหมูใช่หมูนะนี่นะ
เขียนแล้วเขียนแล้ว ใส่ใส่ นอนนี่แล้ว
น้องสิไปคืออะไรอยู่เว้ย
เอาชันกว่าเนาะมันเราอยากคัน
ลองมันได้ เราอยู่เลย
นี่
เออเก่งดิดิ
เอาลูกเอา
คือประทานในน้ำมันแก้มนะลูก
บ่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  บ่กลมกลม
เอาลูกเอาคำเดียวหนึง
กลมกลม ไป
นะยังคำเดียวลูก
ครับ
นี่เขียนมาบอก
งาม
แม่จะไปล้างถ้วยอ่ะนะยังบวงเดียวนึง
แขนพ่อน้องบิว
เอ้าท่านเอ้ามักนี่ก็เอ้า เฮ้ย
กินแล้วเออแม่จะไปล้าง
มา
เอ้า
ไป
แล้ว
ไปวันนี้ไปกินยาดีไอนะไปดูดไป
เอ้า
เก่งจังเลย
เออเก่งจังเลย
พ่อเขียนก็
นี่บ่เก่งจังบ่ใช่
พ่อเขียนก็ใกล้เป็นละ
เก่งจังบ่ใช่ เออเออเป็นแล้วให้เก่งแท้ เป็นแล้วว่าเรียนหนังสือว่าบ่เป็น
ท่องดูท่องมึงสูตรมึงดู ลืมแล้วจ้ะ
สองหนึ่งสองเฮ็ดเวียก
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสามสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็น
โอเค
เก่งเก่ง
จบจบจบ
เก่งอย่างเด้อไอ้คิดดู
ระวัง3 บาทนี่
บางสาวมึงดู
มาบ่เตี๋ยค่ะ
สองสามสามสองหกสามสามสอง
3 4 12
สามสี่สองสองเจ็ด
3 5 15
สามห้าสิบห้า
3 6 18
สามหกสิบแปดน้ำมันนี่
3 เออ
ไข่ไผได้คือหลายเลยไข่
3 7 11มันเบิดไป
อ้า
นี่เปิดเสือนะลูก
3 7 21
บางในประตู37 21นะ
อะไรไหม
สามเจ็ดสองเอ็ด
3 8 24
สามแปดสองสี่
3 9 27
สามเก้าสามสิบ
30 30
30ไป30
เออเก่งเก่ง
โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว บางสามหาก็ได้สองสามโต
เจาะเจาะ เอออ๋อ หอยห้องหลังเลยก็จอกๆลูกอันนั้นนะ
พ่อเขียนจะจบอะไร
โอ้เก่ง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 
เชื่อเสือ
เก่ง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  เจะจอกก็ได้นี่ เก่ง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  เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว
ยังมีเหตุไปว่าวิวนี่
นี่
ที่เต็มเนี่ยจะ พุทธเนี่ยจำไปนะ
พ่อ
จะบ่แม่นแล้วไปเรียกไปแต่เช้า
นั่นเราไปป้าไปจ้างเรากะเฮ้ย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 
ยัง
ไปกินยาไปดูไป
พ่อพ่อนี่นี่
เอ้าไป
เจ๊พอไปนะ
โอ้เก่งแฮะ
อ๋อ มันไม่ออกเลย
มาจากตลาดนัดนะวิว
เก่ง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 
ถูกซักแป๊ะ
คนเก่งเก่ง
ลองเพลงดูตัวชักดู
คนเก่งเก่งคนเก่งเก่ง
ตัวซักกับตัวใหญ่
จะมียังคนไล่วานนี่ลืมเลย บ่วิว
อืม
มันยังก็ว่าวาน ตูลืม
ใช้โบปะโบผูกไปยายมาคือผูกโบในยายว่ะ
จิ้ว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 
อืม
มัดผมได้ก็ดีแล้วเนาะ
แม่เขียนงานบ่
โอ้ยเสือสบายเช้านี่
งาม แม่มาตื่นมาอยู่มาหาเสือลูกสาวบ่เห็น
โอ้ลุงก่อนแล้วเนาะ
อ้าวว่ะไผไปนี่มาเบิ่งเลยอยู่นำกระโตน้องบิวพี่ เก่งดีบัดนี้
ตัวหน่อยแท้เช้าเช้า ลงไม่ถาลงไม่ถาฮอดเวลาแล้ว
บิว เอาเสือแขนยาวบ่ลูกเอาบ่เสือยาว เสือ
งามบ่นี่
งาม
พ่อเขียนงาม
เออเอองาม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 
ชุดตะกอนยังนะเราเด็ก ฮะ
งาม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 
อืม
งาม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 
ร้องเพลงมันนำได้เขียนหนังสือกะอารมณ์ดีเลย
อารมณ์ดีพัดเย็น
<laughs>
อารมณ์ดีพัดเย็นลมมาจวดจวย
อืม ต่อมา เลขหาเลยฮะสิเป็นเลขหาเลยฮะ หาเขียนเป็นกาวหัวใจแบบนี้
เขียนเขียนใจเจ้า
เขียนหัวใจให้เจ้า เก่ง
เขียนให้เจ้า
ดูลูกเขียนแล้วให้แม่กะ รัก you love you บ่ I love you
นั่งนี่
อ๋อตัวสิเป็นนกปุ้งได้ได้นี่
มันเป็นหมักบุ้งเลย
อืม มัดบ่โบลูกมัดบ่
บ่
ฮะ
ขี้
ฮะ มัดหมูเนาะมันจะงามเนาะ มัดบ่ เห็นไหมน้ำที่เปื้อนนะ หาเลือดออกเลยว่ะ
จุกกับจุกกับ
ยังเลือดออกเลยนะ อาทิตย์จะวิตัวนี้
จุกกับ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 
แม่นอยู่ แม่นบ่คือบ่แม่น แม่นบ่คือบ่แม่น
แม่
เว้น
แม่นบ่คือบ่แม่นแม่นอีหลี สี่ตามาเลยพุ่นน่ะเตะตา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  <laughs> เสร็จแล้วค่ะ <laughs>
อ๋อเดี๋ยวเนาะ อี
อ้าวเสียงไอโอ้ทมทีมไหมลูก จังนัวดิ ยังคือถือถ้วยใหญ่แท้ถ้วยบ่กระปุ่นเนาะ <laughs> ถุงยางยังเป่าลูก
เป็นยางเป่าซื้อเด็กมันเสือหยอกคน
อีหยังทุกอย่างเปล่า
บ่มีหยังบ่เฉินนี่ว่ะยางเป่ายังมีที่เสือ
เอาว่าเฉินย่าลูกสบายดีไหมอ้วน
ซื้อข้าวปุ้น
ลุงเฉินย่าคือไม่อ้วนไป
2 โล
น้ำบ่มีบ่
บ่มีแล้วบ่ได้ซื้อ
สบายดีไหม
มันต้องพูดฮอดกินบ่
เฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนกินได้
เสียงง่ายได้
สบายดี
ง่ายเลยเนาะแม่เฮาบ่ทันเห็นนะ
เฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนกินว่ะ
แม่ตู้ออกมายังบ่ทันเห็นนุ่งเลย
ยังนี่วะ
ของไอทิศลูก
โตไอทิศขอไอทิศ
เขาไอ้ที่นี่นะ
กินน้ำยานะลูก
จับผ่านเลย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
ยังอยู่เอายัง
แล้วก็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 
ว่าเพิ่นนั่นกันเนาะ แม่นเอาแล้วสงอกอยู่เบิ่งหยังดูนะ
เขาไอ้
เบิ่งเขาไอ้
อ๋อ
อ๋อ
เขาไอ้เนาะนี่เนาะ
เขาไอ้
มันมักไงอีบ้าหน่อยนี่ก็ได้
ปิด ผู้จักฮอดอันแกะวินโดว์อันนี้ก็ได้
จักเบิดนี่
แกะสำรวจเบิ่งเขาไอ้ทิศ ไอ้ทิศเป็นแม่ไปเอามิกนะลูก
โอ้ย มึงได้ชิว ถ้าเรานอนเลยนี่
ถ้าเอานอนเนี่ยเพิ่นนะบ่ได้
ไอ้ทิศมาเลยนอน
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ทิศที่เห็นนะ
มึงเลยพี่มาได้พี่
เบิ่งหาเบิ่งหา
มึงเลยพี่
ฉีดค่ะแม่อยากฉีดเด้ <laughs> แม่อยากฉีด
แค่ไรสตรอเบอรี่
เออดูดกิน
อะไรอะไร
ฉีดกิน
มึงเลยพี่ เอาพัดลมเลย
ไปไหมลูกไปเอามิก
เอาพัดลมให้บึ้มเขาอันนี้ก็ได้
พูดอันนั้นก็ได้พูด
เอาอีกบ่ลูกเอาอีกบ่เอาอีกหลอดนึง
ทั้งกระปั้นทั้งตีนพูด
เอาอีกหลอดนึง
เจ๊นะ
เอาจับจับจับ
เก่งหลายเก่งหลาย
จับนี่มันกำลังสิคั่วเลยค่ะ
เก่งหลายเก่งหลายลูกไผเก่งแท้
เอาจับค่ะ
ลูกไผเด้เก่งแท้นี่แม่มันคือใกล้แท้ตัวนี้
โอ้ย
มึงเอากากย่าง
ก็กักชุดเด้อชุดเด้อ
โอ้ย
ชุดอยู่มันคือใกล้แท้
แล้วชูออกไป
เอา
ขยายออกหน้าขยายออก
เอา
เออเนาะ
เมื่อยแล้วบ่
เอา มาไว้น้องให้เลย
เมื่อยแล้วบ่
เอาไว้ไว้เอาโดโน
อ๋อไปแท้นี่โอ
น้ำเฮียน้ำเฮียให้กระโปรงได้ให้กระโปรงได้ค่ะ
้ ปิดปกกันลูก
โปรงก็ท่านได้ซักครับ
เอาไว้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 
โอ้
เออ
ดึงอ่ะดึงอ่ะ
ดึงดึงดึง
อาทิตย์กินยาเก่งอีกแล้ว
เออ
โอ้
เอาคู่มือไอ้สิ
เฮ็ดอีเชื่อกินนะ
เดี๋ยวก่อน ไปได้น้องอยากได้ฮะเพิ่นถ้าได้เอาเพิ่นนอนได้พิจใจเพิ่นแหละ
เลยบาท
เพื่อจะได้ที่เยอะ เพื่อจะได้ที่เยอะ
ให้เลย
ฮะ
ให้เลยบาทนี่
เออเดี๋ยวแม่ผูกให้คอนะ
มีไว้ให้เชือกผูกข้อไหม
ให้เลยบาท
บิวยังไม่ใช่ก็เสีย
ให้เลยบาทนี่
ยัง
ให้เลยบาทนี่
นี่
บ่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 แมวเอาให้
นี่วะ
เดี๋ยวแม่ผูกให้แล้ว เดี๋ยว มามามาจะเอาออกให้โอ้ย หาก็เห็นว่าเจ้า
ให้เลยบาทให้เลยบาทนี่ บ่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 
อ๋อ
ทำน้ำมันอีกแล้ว
ใช้น้ำมันน่ะ
เอาเอา
บ่ได้อาบน้ำบ่เดี๋ยวอย่าเอาแต่กระดาษเช็ดหน้าชูมือแท้ เอา
แม่เนาะ
อาบเลยแต่เช้า
ห่วยอาบแล้วมาเช็ดยังกระดกกระเดียแท้ซะ
มาเตะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัวนี้บาทนี่บ่ได้บ่ได้ตัวนี้บาทนี่ เมื่อยเลย
ลิงหน่อยลิงหน่อย
มาให้
สวัสดี
ลิงหน่อยลิงหน่อย อีเท่าอันนี้ตัวนี้ พอแล้วลูกกินหลายๆนั่น
โอ้แม่จุ่มให้แม่
ลมออกแล้วเริ่มดำแล้ว
โอ้ มีอยู่แต่มีแต่ไหมเปิ้ล ไม่ปอก
ช่างในก็เคย
นี่อีกกอก อีกกอกมันให้ ไอ้ที่เกียนเนี้ย
ถิ่มเป็นรถบรรลุนะ
เจ็บแมว
ไอ้ที่จะเขียนของเพิ่น
ไอ้ที่เขียนให้เบิ่งในดอกไอ้ที่เขียนออกใหม่
มาไม่ไปล่างให้กินได้บ่ยานะ
กินแล้วกินแล้ว
มามันยาไว้
ไปไปไป
ไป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 
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ยังนะ เอาไปช่างมาดิ
เอ้า
เบิกไปยังนะ
เอ้า
เอาอาชาจะเอาไอ้ที่ไปนี่บ่ไปก็ยากดอก
เขาช่างว่าแต่งตัวงามบ่อยากไป
กินเด้อ
นี่เมนูอย่างเด้มันนี่เนาะบิว ต้มข้าวเปียกข้าวคือเก่าบ่
เออเฮ้ย พวกเงินประกันภัยท่องให้แต่บ้านหนึ่งเจ้าของมันแน่40,000
เอาลองเพลงทูยูนะบิว ว้ายเค้กเราตก เค้กเราปิ่นตกปีหรอก Happy birthday ให้ยู เฮ้ย ไอ้เบอร์ เฮ้ยเฮ้ยเอ้
โอ้ล่มเลย
ฟันหนะฟันเฮียเฮ้ย ฟันเราเฮียเฮ้ย
เอาเงินตัวนี้เอาเป็นก้อนมันถุงเลยนะ
เอามันยังอันนี้ก็ได้
ถ้าจะว่าชีวิตบ่เอาเต้าไปใช่ว่าชียานมแล้วนะ ตัวกันที่ชื่อ เอ้ยเอ้ยยิ้มเลยนี่เอ้ย
เอาไป
เบียร์
ฮัน
กับได้ตู้เอ็ม
อ๋อผู้บ่าวเจ้านะ
ไอแอม
ผู้บ่าวเจ้านะ
บอกไปตู้เลยได้ป่ะนี่ไปตู้บริจาคได้ไอเบียร์อย่างนะ
ห่าน
ไอเบียร์ข้อน้ำลำบ่วิว
ไอ้เก้าปะเต้าเลยนะ
ฮ่าไอเก้ากับปะ
เจ้าจะเอาไปยังฉันเต้านะเจ้าวายเขาบอก
ไอ้นี่บิวไอปูแดงนี่ค่ะ
ไม่ได้อายบอก
กินกล้อง
ไอปูแดงตาคือหน้าตาคือฝรั่งใช่ไหมไอปูแดง
กินกล้องมาดีแล้ว
จะพอเราเป็นฝรั่งจักบิวอ่ะ
เมนู
แม่นอยู่ ฝรั่งว่าแล้วฝรั่งนะ
คุณน้องสั่งว่า
ฮะ
น่ะ
อุ้ยจุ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 
บอกฝรั่งเลยงอก งอก
แปลว่าอะไรอ่ะดิ
งอกงอกเมียงอกงอก ดูอะไรนะเจนี่
น้องพีเรียนนะ
เอออันนั้นพลังอันนั้นเพิ่นมาหยอกน้องพิงชื่อมันเฮ็ดแมว แมวใช่ชื่อนะเพิ่นบ่ได้ว่างอกงอกคือตัว
ง่องๆนี่คือหมาเห่าเนี่ย
แม่ เราที่ต้อง
ใช่ใช่
ไม่ต้องผีคือย่าน่ะ
ย่านแล้วเราอันนั้น
อย่างนั้นเนาะ
เราย่านเรา
หูภาษาวะ
จับไป ใช่ไหมเชือกผูกคอนะ ไอ้ที่ใช่ผู้เชือกผูกคอเลย
คุณแม่กระตุกกันเสียงว่าวไอ้ทิศ
ไปเขาโดนมันใส่เองนะ
ไอ้เป็นปูนี่น่ะ
เป็นผู้หญิง
ไอ้เป็นผู้ชายน่ะ
ตรงนี้ยังหายังอยู่บัด
หาได้กินเนี่ยนะ
จะได้กิน
ใช่โบเอาโบไม่อ้วนมัดด้วย เฮ้ย เออสาวคู่พ่อมันนะบอกเดินงักเอองักสิเอาเชือกผูกไว้ลงไป
ใช่แล้วว่าชุดเปลี่ยนนั่นทงนะ
เปลี่ยนฮะ
ใช่ได้ชุดแล้วนี่
ใช่เหรอ
ไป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 ตู้มาแล้วลูก ไปจะนั่งข้างหน้าไปจะนั่งข้างหลัง นั่งข้างหน้าเถือลูก
พายมึงดูพายเมย์เบิ่งนี่ ฮึ ฮึเดี๋ยวอยู่เราเห็นรถประตูมาฮึเดี๋ยววะ
จะไปแล้วไม่ได้ฮะ ไปยังลูกนะ ไปไปที่ไป
ไปไปลูกไปลูกไป
ไหนอยู่น้ำหนักของน้อย
บ่เสือหญ้าบ่บิวขึ้นหนาวแท้
ของน้อยนี่ลูก เดี๋ยวมันนี่
แล้วใส่มึงดูใส่อาทิตย์เบิ่งแน่อาทิตย์มัดเป็นบ่อาทิตย์นะอาทิตย์มัดนะบ่ ของอาทิตย์มัดเอาของไหนไอ้ผู้ไปแล้ว
นี่ได้เลยพูด
เอางมใส่แบบนี้เอา บีบแต๊บ
เก่งแท้นี่ ใช้ได้บ่ เอ้า คือหนังแตกนั่นกิน
ไปดู
เออไม่ใช่ฮะ
ติดกีบใช่เด้อเด้อกิมถูกมีตู้เด้อมีตู้อ่ะ
ไม่ใส่คือมาแตกเสียงเบิ่ง
มันนั่นเด้เอาอวย
ตัวที่รถถูก
บ๊ายบายสบายดีกันสบายดีสบายดีบ๊ายบาย ไปเช็ดหน้าบูดไปเลยไป ไปอาทิตย์ขึ้นป้าแล้วฮะ บ๊ายบายบายมาแรงเจอกันมาแรงเจอกัน แรงเจอกันอยู่เพื่อนเด้อ
น้องอยู่ไปน้ำเลยน้องทะเลใหญ่อะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ